รือว่ากดไลค์กดติดตามเพจของน้องอูไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด <laughs> จะได้ไม่พลาด ข่าวสารดีๆนะคะ ของเพจของน้องอูนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์อูเหมือนเดิมเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องอูมีรถ single cab สีบรอนซ์เงินมาแนะนำลูกเพจน้องอูทุกๆท่านนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปชมกันนะคะว่าคันนี้น้องอูติดตั้งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ด้านหน้าคันนี้นะคะเขาดีไซน์มานะคะ เน้นเป็นโทนสีดำนั่นเองค่ะ ให้เหมาะกับการใช้งานของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ จะเป็นสีดำด้านเลยค่ะนี่ และไฟด้านข้างของเขานะ จะเป็นไฟไบซีนอนแบบ แอล อี ดี แล้วด้วยนะคะ นี่ไฟหล่อๆแบบนี้กันไปเลยค่ะ และน้องอู๋จะพามาชมด้านข้างนะคะ ว่าด้านข้างน้องอู๋ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะคะ นี่คันนี้นะคะน้องอูติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ให้กับคุณลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะว่าลูกค้าจะติดตั้งกี่เปอร์เซ็นต์นะคะหนูรับประกันให้นานถึง สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะ เพราะเป็นเซรามิกกันความร้อนนั่นเองค่ะ ต่อมาด้านหลังนะคะคันนี้ลูกค้าแจ้งว่าบรรทุกหนักมากๆน้องอูเลย เปลี่ยนล้อให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เป็นล้อแบบบรรทุกนั่นเองค่ะ ซึ่งรับน้ำหนักได้ถึง สาม ตันเลยทีเดียวนะคะ บรรทุกกันจุกๆกันไปเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นล้อ สิบห้า นั่นเองนะคะ นี่ ใช้งานรับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่เป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้าหรือว่าเป็นงานแบบว่ารับเหมาก่อสร้างนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องอู๋ได้เลยนะคะ อยากได้รถแบบไหนอยากแต่งแบบไหนก็ทักมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเชิงพาณิชย์นะคะ ใช้งาน ค้าขายขนของต่อตู้ทึบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทักมาได้เลยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวน้องอู๋แต่งให้แบบรอๆเลย แล้วก็รับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพจของน้องอู๋ไปเลยทีเดียวนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะรถ single cab ไปใช้งานนะคะ สามารถทักหาน้องอูได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า นะคะสำหรับท่านไหนสนใจก็ทักกันมาได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ